วันนี้มีการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่ง ประธานที่ประชุมได้แจ้งกับที่ประชุมนะครับว่าทางพรรคเอง เมื่อบริหารมาหนึ่งปีเนี่ย ก็มีการปรับ ในการที่จะ ขับเคลื่อนนโยบายนะครับโดยจะมีคณะกรรมการเพิ่มเติมขึ้นอีกสี่คณะนะครับ ซึ่ง คณะที่หนึ่งก็คือคณะกรรมการบริหารพรรค ก็คือเป็นผู้บริหารสูงสุดของพรรคนะครับ คณะกรรมการชุดที่สองเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วย ทางกรรมการบริหารแกนนำพรรค รวมถึงสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่จะมีการทำหน้าที่ในการ ช่วยกรรมการบริหารพรรคในการที่จะบริหารกิจกรรมของพรรค คณะกรรมการชุดที่สามเป็นคณะกรรมการโซนซึ่งประกอบด้วยสิบเก้าโซนซึ่ง ในการประชุมแต่ละครั้งจะมีท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นประธานที่ประชุมนะครับ ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการ โซนหัวหน้าโซนประธานโซนและรองประธานและคณะกรรมการโซนนะครับซึ่งจะมีการที่จะจัดให้เป็นโซนเพื่อจะได้ดูแลประชาชน ได้กระจายให้ครอบคลุมมากกว่าที่จะบริหารแบบเดิมซึ่งมีลักษณะที่มีภาคห้าภาคเท่านั้นเองนะครับคือจะได้มีการดูแลประชาชนละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ คณะกรรมการชุด ที่สี่ครับเป็นคณะกรรมการประสานภารกิจ ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนแต่ละโซน รวมถึง ทางแกนนำพรรคนะครับ ที่จะมีการดูแล โดยที่มีหัวหน้าพรรคเป็นประธานนะครับ และคณะกรรมการชุดสุดท้ายเป็นคณะกรรมการ ที่จะมีการประสานการทำหน้าที่ในสภา ซึ่งจะมี รองมีประธานกรรมาธิการในส่วนของพรรคเพื่อไทยรวมทั้งรองประธานกรรมาธิการ ของพรรคเพื่อไทยนะครับโดยมีท่านนายกยิ่งลักษณ์จะทำที่เป็นที่ประธานในที่ประชุมนะครับ ซึ่ง ทั้งคณะกรรมการทั้งห้า ที่มีอยู่เดิมเป็นหนึ่งกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ประกอบอีกสี่นะครับก็จะเป็นห้าคณะกรรมการในการขับเคลื่อน นโยบายรวมถึงกำหนด นโยบายที่จะมีการขับเคลื่อนที่จะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน เพื่อจะทำให้ปีที่สองนะครับเป็นปีที่จะมีความเข้มข้นในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายรวมถึงการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน เรื่องที่สองนะครับ เป็นเรื่องของ การประชุม ของพรรคที่มีสมาชิกได้สอบถามหลายเรื่องนะครับ ที่มี การสอบถามถึงเรื่องนโยบายจำนำข้าว ที่มีทางฝ่ายค้านออกมา กล่าวหาว่ามีการทุจริตซึ่ง ล่าสุดก็ทางตัวแทนของ รัฐบาลนะครับรัฐมนตรีธนุศักดิ์เล็กอุทัยก็ได้มาชี้แจงว่าเรื่องนี้ ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพร้อมกับให้ความสำคัญ ในการที่จะ ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องที่มีการร้องจาก ตัวแทนประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรที่ผ่านสสว่ามีการ จ่ายเงินล่าช้า แล้วมีการปล่อยข่าวว่าธกสเนี่ยไม่มีเงินจ่ายเรื่องจำนำราคาข้าวแล้ว ทางรัฐมนตรีธนุศักดิ์ก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับเหตุผลที่จ่ายช้าเพราะว่าฝ่ายค้านได้ตรวจสอบและก็ท้วงติงก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการตรวจสอบซึ่งข่าวลือที่บอกว่าจะมีไม่มีการจ่ายเงินหรือเงินหมดของธกสนั้นก็ยืนยันว่ามีเงินเพียงพอที่จะจ่ายในการ ในโครงการจำนำราคาข้าวนะครับ ส่วนต่อมาก็มีทางสสเองได้ถามถึง เรื่องราคาพลังงานที่มองว่าขณะนี้ ก็มีถูกกล่าวหาว่าราคาพลังงานเนี่ย สูงขึ้นและก็เป็น ประชาชนได้รับความเดือดร้อนซึ่งทางรัฐมนตรีพลังงานท่านอารักษ์ ก็ได้ชี้แจงว่า กระทรวงพลังงานเองจะแถลงแถลงนโยบายในวันที่หกกันยายนนี้ ก็จะมีการชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบนะครับรวมถึงตอบข้อซักถาม รวมถึงการแจ้งถึงราคาโครงสร้างพลังงานว่าขณะนี้ ท่านรัฐมนตรีอารักษ์ยืนยันว่าการบริหารเรื่องพลังงานเนี่ย ของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรเนี่ยก็จะมี มาตรฐานรวมทั้งมีความสำเร็จมากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งจะมีการชี้แจงแล้วรวมถึง บอกว่าจะมีนำความรู้รายละเอียดต่างๆเพื่อจะสมาชิกได้ไปช่วยเผยแพร่พี่น้องประชาชนโดยจะมา ให้ความรู้ลักษณะเป็นเวิร์กช็อปที่พักเดือนละหนึ่งครั้งนะครับในเรื่องพลังงานซึ่ง ก็เชิญชวนวันที่หกกันยายนนี้กระทรวงพลังงานก็จะมีการแถลงนโยบาย เรื่อง ที่ที่สสให้ความสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำที่ประชาชนยังร้องผ่านผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยมาเกือบทุกภาคว่า จะห่วงเรื่องว่าน้ำจะท่วมหรือไม่ เพราะขณะนี้มีพายุ นะครับพายุฝนเข้ามาหลายลูกนะครับแล้วก็มีฝนตกต่อเนื่องหลายพื้นที่เนี่ย ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีคมนาคมก็ได้แจ้งว่า ทางเรื่องกิจกรรมเรื่องน้ำเนี่ย วันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมวันที่หนึ่งและวันที่สองกันยายนนี้สามวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเดินจะเดินทางไปเปิดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องน้ำจัดเป็นลักษณะเหมือนนิทรรศการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนและก็สร้างความมั่นใจว่าการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลเนี่ยได้จัดการมาแบบบูรณาการและก็สามารถจะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนรวมถึงเชิญชวนนะครับให้สมาชิกของพรรคเพื่อไทยรวมทั้งสสเนี่ยได้ไปติดตาม รวมถึงนำความรู้ในการจัดนิทรรศการเรื่องน้ำเนี่ยแบบครบวงจรเลยนะครับสามวันเนี่ยก็ทั้งศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะนำไปขยายให้พี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไปนะครับ นี่คือการประชุม ของพรรคในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ สมาชิกก็สอบถามถึงเรื่องการแถลงนโยบายของรัฐบาลในเรื่องสุดท้ายว่าจะมีการดำเนินการซึ่งทางตัวแทนของรัฐบาลเองที่เป็นสมาชิกพรรคก็ได้ชี้แจงว่าก็จะมีการแถลง รายกระทรวงก่อนหลังจากนั้นก็จะมีการรวบรวม ทุกกระทรวงเนี่ยนะครับแล้วก็มีคงจะมีคาดว่าจะมีการ ได้แล้วเสร็จเนี่ย ภายในเดือนกันยา แล้วก็คงจะมีการกำหนดวันที่แถลงนโยบายของรัฐบาลต่อมานะครับซึ่งสมาชิกก็จะนำรายละเอียดต่างๆที่อยากได้ก็นำเพื่อไปขยายผลแต่ละกระทรวงเนี่ย ก่อนซึ่งทาง ทางสมาชิกพรรคที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลก็ไม่ขัดข้องนะครับ